วันหยุดก็ลงทะเบียนเราชนะได้ กรุงไทยเปิดจุดบริการพิเศษ 26-28 กุมภาพันธ์นี้ กรุงไทยเปิดจุดบริการพิเศษให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเราชนะสำหรับกลุ่มพิเศษนะคะ เพื่อรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลระหว่างวันที่ 26 กุมภาถึง 28 กุมภาโดยไม่สามารถมอบอำนาจให้คนอื่นไปแทนได้นะ ต้องเอาตัวเองไปนะคะ พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ต้องการจะขอสิทธิ์เราชนะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ได้แจ้งผ่าน Facebook กรุงไทยแคร์นะคะ ระบุว่าธนาคารกรุงไทยอำนวยความสะดวกให้ผู้มีความประสงค์ที่จะลงทะเบียนโครงการเราชนะ แต่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน และผู้ต้องการให้ช่วยเหลือพิเศษ ธนาคารก็เปิดจุดบริการพิเศษระหว่างวันศุกร์ที่ 26 ถึงอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 โดยสามารถตรวจสอบรายชื่อจุดบริการได้นะคะ ตามเว็บไซต์ของทางธนาคารกรุงไทยสำหรับประชาชนที่ต้องการลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะคะที่สามารถเช็คจุดบริการที่ท่านต้องการจะไปได้เนาะโอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ